สวัสดีครับ ผมนายภาคภูมิ น้อยวรรณะ ขอนำเสนอ โครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน หัวข้อที่จะนำเสนอประกอบไปด้วย หนึ่ง ทำความรู้จักกับโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริด สอง ทำไมจึงเลือกเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นโครงการนำร่องระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริด สาม ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน สุดท้าย สี่ ประโยชน์ที่ได้รับจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริดกันนะครับ เริ่มต้นที่ระบบกริด ในบริบทที่เกี่ยวข้องกับการผลิตและส่งจ่ายไฟฟ้า หมายถึงระบบโครงข่ายไฟฟ้าที่เชื่อมโยงระหว่างแหล่งผลิตพลังงานไฟฟ้า หรือโรงไฟฟ้ากับผู้ใช้ไฟฟ้า ดังนั้นคำว่าสมาร์ทกริดในภาษาไทยบางครั้งอาจจะแทนด้วยคำว่ากริดอัจฉริยะ หรือโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะ อาจมีความหมายในสองลักษณะดังนี้คือ ประการแรก ความหมายในเชิงแนวคิด สมาร์ทกริดหมายถึงแนวคิดในการพัฒนา ปรับปรุงระบบโครงข่ายไฟฟ้าแบบดั้งเดิม ให้มีลักษณะความสามารถที่จะทำงานได้อย่างชาญฉลาดมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเพื่อให้สามารถรองรับและพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กแบบกระจาย จากแหล่งพลังงานหมุนเวียนตามธรรมชาติที่ตั้งอยู่และกระจายตัวทั่วทุกบริเวณ โดยที่ระบบโครงข่ายไฟฟ้าดังกล่าว จะต้องยังคงทำงานได้อย่างเชื่อถือได้ ทั้งนี้โดยอาศัยการประยุกต์เทคโนโลยีด้านระบบสื่อสารและสารสนเทศ เทคโนโลยีด้านการตรวจวัดขั้นสูง เทคโนโลยีการควบคุมแบบอัตโนมัติ ที่มีความก้าวหน้าพร้อมใช้งาน มาประยุกต์ในการจัดการพลังงานของระบบโครงข่ายไฟฟ้า แนวคิดสมาร์ทกริดดังกล่าว อาจมีชื่อเรียกที่คล้ายหรือแตกต่างกันออกไป เช่น Intelligent Eco Grid หรือ Smart City หรือ Energy Internet นั่นเอง ประการที่สอง ความหมายในเชิงเทคโนโลยี สมาร์ทกริดหมายถึงเทคโนโลยีด้านการสื่อสารสารสนเทศ เทคโนโลยีด้านการตรวจวัด เทคโนโลยีการควบคุมแบบอัตโนมัติต่างๆ ที่เกี่ยวข้องและจะนำมาประยุกต์ เพื่อทำให้ระบบโครงข่ายไฟฟ้ามีคุณลักษณะชาญฉลาดตามที่ต้องการ ทำไมจึงเลือกเมืองแม่ฮ่องสอนเป็นโครงการนำร่องระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริด จากผลการสำรวจข้อมูลเกี่ยวกับโครงข่ายไฟฟ้าของเมืองแม่ฮ่องสอน โดยสามารถแบ่งการสำรวจข้อมูลออกเป็น สาม ด้าน ประกอบไปด้วย ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดหาไฟฟ้า ด้านที่สอง ด้านการปฏิบัติการและควบคุมระบบ ด้านที่สาม ด้านความต้องการใช้ไฟฟ้า ด้านการจัดหาไฟฟ้า กำลังผลิตไฟฟ้าในพื้นที่เมืองแม่ฮ่องสอน ประกอบไปด้วย โรงไฟฟ้าพลังน้ำ สอง แห่ง โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบฟาร์ม หนึ่ง แห่ง และโรงไฟฟ้าดีเซล หนึ่ง แห่ง โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง โรงไฟฟ้าพลังน้ำแม่สะงา จำนวนรวม สี่ ยูนิต ขนาดกำลังผลิตรวม ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ หน่วยงานผู้รับผิดชอบคือ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน สอง โรงไฟฟ้าพลังน้ำแม่ฮ่องสอน ผาบ่อง จำนวน หนึ่ง ยูนิต ขนาดกำลังผลิต แปดร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ หน่วยงานผู้รับผิดชอบคือ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน สาม โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ผาบ่อง ขนาดกำลังผลิต ห้าร้อย กิโลวัตต์ หน่วยงานผู้รับผิดชอบคือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สี่ โรงไฟฟ้าดีเซลผาบ่อง จำนวนรวม ห้า ยูนิต ขนาดกำลังผลิตรวม หนึ่งพันแปดร้อย กิโลวัตต์ หน่วยงานผู้รับผิดชอบคือ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ด้านการปฏิบัติการและควบคุมระบบ ระบบจำหน่ายไฟฟ้าภายในเขตพื้นที่เมืองแม่ฮ่องสอน มีศูนย์กลางการส่งจ่ายไฟฟ้าเริ่มต้นที่สถานีไฟฟ้าย่อยเมืองแม่ฮ่องสอน โดยใช้เส้นทางหลักในการรับไฟฟ้ามาจากสถานีไฟฟ้าอำเภอปาย ผ่านสายส่งที่ระดับแรงดัน หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ จำนวน หนึ่ง วงจร ภายในสถานีไฟฟ้าย่อยเมืองแม่ฮ่องสอนติดตั้งหม้อแปลงขนาดพิกัด ยี่สิบห้า เมกะโวลต์แอมป์ แรงดัน หนึ่งร้อยสิบห้าทับยี่สิบสอง กิโลโวลต์ จำนวน สอง ลูก เพื่อปรับลดระดับแรงดันจำหน่ายลงมาที่แรงดันพิกัด ยี่สิบสอง กิโลโวลต์ วงจรสายป้อนมีทั้งหมด สิบ วงจร โดยวงจรลำดับที่ หกถึงสิบ ใช้สำหรับจ่ายไฟฟ้าให้แก่พื้นที่ในตัวเมือง และเชื่อมต่อกับกำลังผลิตไฟฟ้าภายในพื้นที่เมืองแม่ฮ่องสอน จากข้อมูล ณ สิ้นปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีค่าไซฟี่เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งหก ครั้งต่อปีต่อผู้ใช้ไฟฟ้า และไซดี้เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าเจ็ด นาทีต่อปีต่อผู้ใช้ไฟฟ้าตามลำดับ จะเห็นว่าค่าดัชนีความเชื่อถือได้ของระบบจำหน่ายไฟฟ้าของพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ตลอดจนอำเภอปาย อำเภอปางมะผ้า และโดยรวมทั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอน ยังสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานอยู่ค่อนข้างมาก อย่างไรก็ดี ค่าไซฟี่และไซดี้ดังกล่าวสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามต่อเนื่องในการเกี่ยวข้อง เพื่อปรับปรุงความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้าของพื้นที่จนถึงปัจจุบัน ในด้านความต้องการใช้ไฟฟ้า จากข้อมูลเชิงสถิติแสดงในรูป พบว่าในช่วงฤดูร้อนความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุดของพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีค่าประมาณ แปดถึงสิบ เมกะวัตต์ ส่วนความต้องการกำลังไฟฟ้าฐาน หรือความต้องการกำลังไฟฟ้าต่ำสุดของพื้นที่ มีค่าประมาณ สี่ เมกะวัตต์ ความต้องการกำลังไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก เมกะวัตต์ ดังนั้นค่าตัวประกอบโหลดมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหก ซึ่งยังอาจปรับปรุงให้มีค่าสูงขึ้นกว่านี้ได้ จากข้อมูลเชิงสถิติในรูป พบว่าในช่วงฤดูฝน ความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุดของพื้นที่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีค่าประมาณ หกถึงแปด เมกะวัตต์ ความต้องการกำลังไฟฟ้าฐานมีค่าประมาณ สาม เมกะวัตต์ และความต้องการกำลังไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เมกะวัตต์ ค่าที่ลดลงเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงฤดูร้อน คาดว่ามีสาเหตุหลักมาจากอุณหภูมิเฉลี่ยที่มีค่าต่ำลง ส่วนตัวประกอบโหลดมีค่าประมาณ ศูนย์จุดหก เช่นเดียวกับในช่วงฤดูร้อน ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ตกริดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายเมืองต้นแบบที่มีความมั่นคงด้านพลังงาน สามารถรองรับภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ เป็นต้นแบบเศรษฐกิจสีเขียว แหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิต พลังงาน และสิ่งแวดล้อม อีกทั้งเป็นต้นแบบเมืองที่มีประสิทธิภาพการใช้พลังงานที่ดี สามารถแบ่งยุทธศาสตร์ออกเป็นสี่ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการผลิตและกักเก็บพลังงานอย่างชาญฉลาด สอง การจัดการพลังงานอย่างชาญฉลาด สาม การตระหนักรู้และการใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด สี่ ศูนย์เรียนรู้เพื่อพัฒนาอย่างยั่งยืน การผลิตและกักเก็บพลังงานอย่างชาญฉลาด มุ่งเน้นที่การจัดหา รองรับ และพึ่งพาแหล่งพลังงานหมุนเวียน เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าตอบสนองต่อความต้องการของพื้นที่ได้อย่างเพียงพอ และมีความเชื่อถือได้สูง สอดรับกับกรอบแนวคิดการรองรับและพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน ในปริมาณและสัดส่วนสูง ในโครงการนำร่องเมืองแม่ฮ่องสอนนี้ มีองค์ประกอบหลักคือ โรงไฟฟ้าพลังน้ำขนาดเล็ก ระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์แบบฟาร์ม และแบบติดตั้งบนหลังคา โรงไฟฟ้าชีวมวล และระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ การจัดการพลังงานอย่างชาญฉลาด มุ่งเน้นที่การมีระบบพยากรณ์และการจัดการพลังงานที่ทันสมัยภายในพื้นที่ พร้อมด้วยระบบสื่อสารข้อมูลและสารสนเทศ เพื่อรองรับการทำงานของระบบโครงข่ายไฟฟ้าแบบสมาร์ทกริด สอดรับกับกรอบแนวคิดการเพิ่มความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้า และความพร้อมบรรเทาผลกระทบจากภัยพิบัติ โดยโครงการนำร่องเมืองแม่ฮ่องสอนนี้ประกอบไปด้วย หนึ่ง ระบบจัดการพลังงานขนาดเล็ก สามารถพยากรณ์ความต้องการการใช้ไฟฟ้า และพยากรณ์กำลังผลิตจากแหล่งพลังงานหมุนเวียนภายในพื้นที่ เพื่อนำมาวางแผน สั่งการ และควบคุมการผลิตไฟฟ้า ร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่าในเชิงเศรษฐศาสตร์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สอง โครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร บูรณาการเพื่อให้สามารถเข้าถึง แลกเปลี่ยนข้อมูล และทำงานร่วมกันได้ระหว่างโรงไฟฟ้า ศูนย์ควบคุมระบบการจัดการพลังงาน และสถานีไฟฟ้า ตลอดจนเชื่อมโยงและทำงานร่วมกันได้กับระบบการจัดการจำหน่ายไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย การตระหนักรู้และการใช้พลังงานอย่างชาญฉลาด มุ่งเน้นที่การประยุกต์เทคโนโลยี ผนวกกับกลไกการสร้างความตระหนักรู้ให้แก่ผู้ใช้ไฟฟ้า เพื่อให้เกิดการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และผู้ใช้ไฟฟ้ามีส่วนร่วมเชิงรุกในการจัดการพลังงานของเมือง โดยสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้า เพื่อตอบสนองต่อสถานะการจัดหาพลังงานไฟฟ้าของพื้นที่ในช่วงเวลาต่างๆอย่างเหมาะสม สอดรับกับกรอบแนวคิดการเอื้ออำนวยให้ผู้ใช้ไฟฟ้ามีส่วนร่วมในการจัดการพลังงานของเมืองได้อย่างมีประสิทธิผล โดยโครงการนำร่องเมืองแม่ฮ่องสอนประกอบไปด้วย หนึ่ง ป้ายอัจฉริยะ พร้อมโปรแกรมแสดงผลบนอุปกรณ์แบบพกพาได้ สอง ระบบการจัดการพลังงานในอาคารแบบผู้ใช้ไฟฟ้ามีส่วนร่วม สาม รถยนต์ รถบัสไฟฟ้า พร้อมทั้งสถานีอัดประจุชาญฉลาด ศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน แผนพัฒนาจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีเป้าหมายเพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้และฝึกอบรมด้านสมาร์ทกริดของประเทศ อีกทั้งใช้เป็นสถานที่ทดลองการทำงานจริงของระบบ เพื่อการศึกษา วิจัย และพัฒนาด้านสมาร์ทกริดแห่งภูมิภาคอาเซียน สอดรับกับยุทธศาสตร์การพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากร เพื่อให้สามารถพึ่งพาหรือพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีได้ด้วยตนเอง ซึ่งถือเป็นปัจจัยหลักแห่งความสำเร็จของการพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริดให้แก่ประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต ประโยชน์ที่ได้รับจากระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริดอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เมื่อการพัฒนาโครงการนำร่องระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริดเมืองแม่ฮ่องสอนแล้วเสร็จ ผู้ที่เกี่ยวข้องมุ่งหวังให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างบุคลากรของการไฟฟ้า รวมถึงหน่วยงานทั้งภาครัฐ เอกชน สถาบันการศึกษา และประชาชนที่สนใจ อันจะนำไปสู่การร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนาระบบโครงข่ายไฟฟ้าของประเทศ ก่อให้เกิดประโยชน์ที่สำคัญทั้งทางตรงและทางอ้อม สรุปได้ดังนี้ ประโยชน์ทางตรง ประกอบไปด้วย ลดต้นทุนการผลิตหรือการจัดหาไฟฟ้าอันเนื่องมาจากปริมาณพลังงานไฟฟ้าสูญเสียในระบบ และการใช้พลังงานเชื้อเพลิงน้ำมันดีเซลในการผลิต เพิ่มความเชื่อถือได้ของระบบจ่ายไฟฟ้าในพื้นที่ และลดความเสียหายทางเศรษฐกิจอันเนื่องมาจากเหตุขัดข้องของระบบไฟฟ้า ปรับปรุงคุณภาพไฟฟ้าช่วยยืดอายุการใช้งานให้แก่อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า โดยเฉพาะมอเตอร์ในระบบปรับอากาศและทำความเย็น สร้างมูลค่าเพิ่มโดยการนำวัสดุเหลือใช้ในทางการเกษตร รวมทั้งเศษกิ่งไม้ใบไม้ในพื้นที่และบริเวณโดยรอบ มาใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้า อีกทั้งยังช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศอันเนื่องมาจากฝุ่นควันไฟ จากการกำจัดด้วยวิธีการเผาในพื้นที่เปิด ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของพื้นที่ด้วยเศรษฐกิจสีเขียว และการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ วิถีชีวิต พลังงาน และสิ่งแวดล้อม ลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก นำไปสู่สังคมคาร์บอนต่ำ ประโยชน์ทางอ้อม ประกอบด้วย มีโครงการนำร่องสำหรับศึกษาความเป็นไปได้เชิงเทคนิค การประยุกต์เทคโนโลยีสมาร์ทกริด ข้อดี ข้อเสีย เพื่อสาธิตเผยแพร่ถ่ายทอด ประสบการณ์เรียนรู้ในวงกว้างต่อไป เกิดความร่วมมือวิจัยและพัฒนาด้านสมาร์ทกริด ระหว่างการไฟฟ้า มหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัยภายในประเทศ ตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เกิดความร่วมมือพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรจากภาคส่วนต่างๆ ในด้านการประยุกต์เทคโนโลยีสมาร์ทกริดในระบบโครงข่ายไฟฟ้าได้อย่างเหมาะสม ได้ประสบการณ์และแนวคิดนำไปใช้ในการกำหนดกรอบการดำเนินงานด้านนโยบาย และด้านกำกับดูแลระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริด ทั้งในส่วนของการปฏิบัติการทางเทคนิค และการออกแบบกลไกตลาดที่เกี่ยวข้อง ได้ประสบการณ์และแนวคิดนำไปใช้ในการกำหนดมาตรฐานการสื่อสารข้อมูล และสารสนเทศของอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อในระบบโครงข่ายไฟฟ้าสมาร์ทกริดสำหรับประเทศต่อไป ได้แนวทางในการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์และบริการเชิงธุรกิจใหม่ๆ ให้แก่การไฟฟ้าหรือภาคเอกชน เพื่อรองรับแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างกิจการไฟฟ้าในอนาคตทั้งในประเทศและทั่วโลก ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ